เรื่องของการควบคุมไฟป่าดับไฟป่าใช่ไหม
ใช่ครับที่กองบินสี่นะครับท่านนาวาอากาศเอกวรพลดิษฐ์แก้วผู้บังคับการกองบินสี่ก็ได้มอบหมายให้ท่านนาวาอากาศเอกอาณัติสิงห์เมืองพลเสนาธิการกองบินสี่นะครับนำเจ้าหน้าที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบินสี่ลงพื้นที่เพื่อสำรวจนะครับพร้อมกับประเมินสถานการณ์ร่วมกับหน่วยงานราชการในจังหวัดชัยนาทนะครับเพื่อวางแผนและสนับสนุนกำลังพลนะครับยานพาหนะและอุปกรณ์ต่างๆในการดับไฟเนี่ยไม่ให้ลุกลามนะครับเพื่อไม่ให้สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างนะครับแล้ว
อืม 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 คือเรื่องไฟไม่เท่าไหร่ ยังมีเรื่องของฝุ่นอีกนะพีเอ็มสองจุดห้า
ฝุ่นด้วยนะครับ
นะครับนะ
ครับ
ก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทคุณณัฐีมนตรีวัฒน์นะครับเป็นผู้อำนวยการในการดับไฟป่านะครับ
ครับ
ซึ่งเขาจัดขึ้นที่เขาพลองใช่ไหมอืม
ครับ ตำบลท่าพระอำเภอเมืองชัยนาทนะครับผม
ครับอ่า ก็โอ้โห อากาศไม่แห้งอะนะนะครับ
ใช่ครับไฟก็ลุกลามได้เร็ว
ก็ในส่วนของกองทัพอากาศเองนะครับ ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะ
ครับ
เรื่องของการสนับสนุนเรื่องของภารกิจการบินควบคุมไฟป่า และแก้ปัญหาหมอกควันนะครับ
ครับ
ก็ระดมทรัพยากรอย่างเต็มที่ของเราที่มีอยู่นะครับ ทั้งกำลังพลอากาศยานเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ลงไปในพื้นที่นะครับ ที่มีความเสี่ยงนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชนและประเทศชาติต่อไปนะอืม
ครับ ใช่ครับผม
อ่า นะครับ